สนับสนุนโดยโทร 1795 กล้องวงจรปิด วาตาชิ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็คุณสุชาติครับ
ครับโรงพักระวังภัยนะครับก็เป็นประจำทุกสัปดาห์วันจันทร์ทุกต้นสัปดาห์นี่แหละฮะทางทีมข่าวระวังภัยนะครับก็จะมีการสรุปข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาเป็นรายงานพิเศษแต่ในช่วงที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับต้องบอกว่าต่อเนื่องกันทีเดียวนะท่านผู้ชมเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ถ้าว่าติดตามรายละเอียดในช่วงสายตรวจระวังภัย 2 ทุ่มคืนนี้
ครับ
นะฮะแต่ว่ารายงานพิเศษชิ้นแรกฮะท่านผู้ชมเรื่องของ4คนร้ายไปปล้นร้านทองที่จังหวัดระยองแต่ว่าในช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับว่าคนร้ายเนี่ยดวงกุด
ครับ
เข้าไปปล้นร้านทองในกรุงเทพก็ถูกตำรวจเนี่ยจับได้
ครับ
ไปที่บ้านฉาง
ครับ
นะฮะบ้านฉางจังหวัดระยองปรากฏว่า4คนร้ายได้เหมารถตู้ไปนะฮะแล้วปรากฏว่าไปเจอกับตำรวจแล้วก็มีเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นแต่ว่าน่าเสียใจคุณจิรเดช
ครับ ครับ ครับ
เราต้องเสียบุคลากรของตำรวจไปอีกหนึ่งท่าน
ครับก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับที่ว่า4คนร้ายปล้นร้านทองจงถาวรนะครับที่บ้านฉางครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จนทำให้ดาบตำรวจวิวัฒน์นะฮะเสียงวิไลนะครับซึ่งเป็นผบ.หมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านฉางนะครับถึงขนาดเสียชีวิตเลยเพราะว่าถูกกระสุนของคนร้ายเข้าที่บริเวณหน้าอก2นัดครับ
ครับไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณวัชราตาคำครับ
ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองจงถาวรขณะคนร้าย4คนที่ใช้อาวุธปืนบุกปล้นร้านทองและมีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บ1นายคือดาบตำรวจวิวัฒน์เสียงวิไลผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านฉางถูกยิงเข้าที่บริเวณกลางหน้าอกและแขนซ้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านฉางและส่งตัวไปโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แต่ดาบตำรวจวิวัฒน์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมาบริเวณร้านทองแห่งนี้นะครับเป็นจุดที่คนร้ายทั้งหมด4คนใช้อาวุธปืนเข้ามาบุกเพื่อที่จะปล้นร้านทองนะครับหลังจากนั้นดาบตำรวจวิวัฒน์ได้เดินทางมาถึงเพื่อที่จะเข้ามาระงับเหตุจึงทำให้คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ดาบตำรวจวิวัฒน์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่สุดครับ จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งรถของคนร้ายล้มอยู่ที่บริเวณหน้าร้านดังกล่าวและปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มม.และ 9 มม.จำนวน 9 ปลอกตกเกลื่อนพื้นหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางได้กระจายกำลังออกไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุโดยสามารถจับกุมได้3คนประกอบด้วยนายพลวัฒน์จันพิทักษ์นายไมตรีเอ็มลุมอดีตเคยก่อเหตุปล้นทองร้านแสมหวดเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งอยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาสู้คดี และนายสิริกรใจอารีพร้อมทองรูปพรรณที่ใส่ถุงพลาสติกไว้ขณะที่คนร้ายอีกหนึ่งคนได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในไร่มันสำปะหลังด้านหลังโรงแรมบ้านฉางพาเรตซึ่งเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังปิดล้อมจับกุม
การจับกลุ่มเนี่ยจับกลุ่มหลังก่อเหตุเจ้าที่ตำรวจพอรับแจ้งก็ได้กระจายกำลัง ตามจุด ตามเส้นทางที่ได้รับแจ้งคิดว่าคนร้ายจะหลบหนีแล้วก็เจอคนร้ายแล้วมีการยิงต่อสู้ส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็มีการจับกุม
ล่าสุดช่วงบ่ายของวันที่ 12 กันยายน เจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหาทั้ง 3 คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ โดยมีตำรวจกว่า 50 นาย คอยดูแลรักษาความปลอดภัย พร้อมของกลางเป็นทองรูปพรรณน้ำหนักกว่า 40 บาท เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจมีอีกหนึ่งคนที่มีส่วนร่วมในการปล้นครั้งนี้ และนำทองรูปพรรณส่วนหนึ่งหลบหนีไปด้วย
ผิดพ่อผิดแม่ผิดกฎผิดตระกูล ผิดพาเรามายังไง ใครสั่งใครสอน
จากที่จับได้4คนนี้ยังมี เหลืออยู่ไหมครับ
ตอนนั้นเป็นคำซัดทอดของผู้ต้องหาอีกคนที่มีส่วนร่วมวางแผนและร่วมกระทำผิดนะครับก็เรากำลังพยายามรวบรวมหลักฐานอยู่ว่า คือ ลำพังเบื้องต้นเนี่ยมีเฉพาะพยานของฝ่ายผู้ต้องหาแต่หลักฐานอื่นที่เราได้ดำเนินการเพิ่มเติมกำลังทางฝ่ายสืบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็ประสานกับพนักงานสอบสวนถ้ามีหลักฐานเพียงพอเราก็จะขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมครับ
จากการรับสารภาพนี่ทางผู้ต้องหาบอกว่ามีทั้งหมดกี่คนครับ
5 คน
5 คน
ครับ
นายสุภชัยวรวุฒิเจ้าของร้านทองบอกกับทีมข่าวว่าก่อนเกิดเหตุขณะนั่งขายทองอยู่หน้าร้านได้มีคนร้าย4คนขี่รถจักรยานยนต์และรถตู้มาจอดที่หน้าร้านโดยมี2คนทำหน้าที่ดูต้นทางอยู่ด้านนอกก่อนที่คนร้ายอีก2คนที่สวมหมวกกันน็อกแบบปิดบังใบหน้าเดินตรงเข้ามาในร้านทุบตู้กระจกใส่ทองแล้วกวาดทองใส่ถุงพลาสติกหลบหนีไป
สองคนเข้ามา ก็มาคว้าประตูแล้วเขย่า ตอนแรกไม่หลุดก็กระแทกพอกระแทกไม่หลุดก็เขย่าอีกสองทีปรากฏว่ากรอนมันหลุด ก็เลยเข้าไป พอจะมันเข้าได้ปั๊บ ปืนมันก็ หันไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าไปหยิบ ทอง
ไม่ทำงานงานเยอะแยะ
ทำครับผมทำสู้แต่ว่าสายตาภาพที่เขามองเราแบบ เขาไม่ให้โอกาสเราครับ
มีอะไร
ผมก็เลย ต้องทำต่อครับ แล้วดีแล้วผมทำจริงผมก็รับสารภาพครับผม
แล้วยอมรับผิดไหมเนี่ย
ยอมครับ
แล้วใครเป็นคนเข้าไปคนแรก เราเข้าไปคนแรก ไหนเล่าให้ฟังที่เข้าไปยังไงทำยังไง
เงยหน้าเงยหน้าพูดมา
เข้าไปก็เอาปืนมาขู่เขาอะครับ
ซูมได้ไหมซูมได้
แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับยิงใส่เข้ามาครับ
จากการสอบสวนทราบว่ารถตู้คันที่ใช้ก่อเหตุครั้งนี้เป็นรถเช่ามาจากเมืองพัทยาเพื่อนำมาใช้ก่อเหตุปล้นและสืบทราบว่าแก๊งปล้นแก๊งนี้ก่อคดีปล้นทรัพย์ในพื้นที่อำเภอสภ.บ้านฉางไม่ต่ำกว่า10 ครั้งโดยมีนายสิริกรเป็นหัวหน้าแก๊งเจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อหาแก๊งปล้นครั้งนี้รวม4ข้อหาคือพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะร่วมกันปล้นทรัพย์ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
นะโชคดีที่ตำรวจสามารถที่จะสกัดจับไว้ได้ถึง3คนด้วยกันนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ เพราะ ครับ
ก็ที่น่าเสียใจนะฮะเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงของผู้ต้องหาคนหนึ่งที่บอกว่าขอโทษแม่
ครับ
มันเหมือนกับสายไปแล้วอ่ะ
ครับ
นี่เป็นมันเป็นภาพที่แม่เข้าไปเยี่ยมลูกชายที่ อยู่ที่สภ.บ้านฉางนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจุดหนึ่งแต่ว่าคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ย
ครับก็ ครับ
หลายคนผมเชื่อว่าไม่น่าให้อภัยนะเพราะว่ามีการสำรวจตรวจสอบแล้วบอกว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยทำหลายครั้งไม่ใช่ทำครั้งเดียวก็บอกว่าเคยติดคุกในคดีที่ปล้นทรัพย์นี่แหละ
ครับ ครับ ครับปล้นร้านทองด้วย
ออกมาแล้ว
ครับ
บอกคนมองภาพไม่ดี เอาแล้วทำไมไม่กลับเนื้อกลับตัวแล้วตำรวจเองก็ถามบอกว่ายังมีอาชีพอีกอื่นๆอีกเยอะ
ครับ
ที่จะทำได้นี่ไม่คว้างอ่ะ
ครับก็สรุปสักนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ ฮะ
คดีนี้ครับเจ้าที่ตำรวจครับสามารถจับกุมคนร้ายนะฮะเบื้องต้นครับที่ครั้งแรกนะครับสามรายด้วยกันนะครับ
ครับ
จากนั้นครับวันรุ่งขึ้นครับก็สามารถรวบคนร้ายได้เพิ่มอีก1รายนะครับรวมทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับ
ครับก็ในช่วงเย็นวันนี้นะครับความสูญเสียดาบตำรวจวิรัตเสวิไลผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านฉางนะครับ4 โมงเย็นวันนี้นะฮะที่วัดกรอกตำบลกรอกยายชาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับซึ่งโรงพักระวังภัยนะครับร่วมส่งวิญญาณของดาบตำรวจวิวัฒน์เสียงวิไลไปสู่สุคติด้วยนะครับ
ครับ
ไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณวัชราตาคำครับ
การจากไปอย่างไม่หวนกลับคืนมาของดาบตำรวจวิวัฒน์เสียงวิไลสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวและญาติพี่น้องหลังทราบข่าวว่าตำรวจผู้กล้าหาญนายนี้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสจนสิ้นลมหายใจในเวลาต่อมาจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเข้าควบคุมเหตุคนร้ายจำนวน4คนซึ่งใช้อาวุธปืนบุกปล้นร้านทองจงถาวรบริเวณตลาดเทพจินดาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เบื้องหน้า นั้นด้วยเถิด ไปพบที่ไหนครับ ไปเข้าเฝ้า พระจุฬามณีเจดีย์
น้ำตาที่หลั่งไหลแปดเปื้อนใบหน้าของภรรยาบ่งบอกถึงความอาลัยดาบตำรวจวิวัฒน์สามีผู้เป็นที่รักยิ่งสอดแทรกเสียงสะอื้นเพราะยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้ทำได้แค่ยืนมองสภาพร่างกายที่ไร้วิญญาณนอนห่มธงชาติไทยอย่างสมศักดิ์ศรี
นี่เลยยังพูดไม่ออกเลย ยังทำใจไม่ได้เลยมันเร็วเกินไปค่ะ
มาทราบข่าวตอนไหนครับ
ก็ต่อกันเลยค่ะ
ร้องไห้ไม่ออก ผม หลาย ๆ อย่าง พ่อผมเป็น คนเดียวในชีวิตผมที่ผมรักที่สุดแล้ว ที่สุดในบ้านแล้วด้วย แล้วอย่างผมยังไม่ได้คุยกับพ่อผมเลยพ่อโกรธกับผมอยู่2 อาทิตย์ก่อนพ่อจะเสีย
ทะเลาะกัน
คือ ใช่ผมยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาตอนเป็นๆเลยตอนแรกผมคิดว่าพ่อแค่คงเจ็บ เพราะคนแถวบ้านแถวนี้ไม่มีใครบอกผมเลยว่าพ่อเสีย มีแต่คนบอกว่าพ่อโดนยิง ผมก็คิดอยู่แค่นั้นว่าพ่อคงเจ็บแล้วคงไม่เป็นไร